เลือดบนเหรอไม่เคยได้เข้าไปแล้วโอ้โหเลือดบนลึกไม่ไหว
ค่ะ อ๋อเหรอคะ เหรอคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าช่อง Oh Onward นะคะบรรยายโดยอภิรภาค่ะ วันนี้พามาไหว้หลวงพ่อดำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้ได้รู้จักกับป้าป้าอะไรนะคะ
ป้าทองคำ
ป้าทองคำอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ <laughs> ช่องยูทูบพิรภาโอ Onward ค่ะได้มาทำบุญ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เนาะเป็นสิริมงคลนะคะ
ป้าไม่ค่อยขาด ค่ะ
ค่ะ
ป้าไม่ค่อยขาด
ค่ะ
ป้าชอบป้า
อนุโมทนาสาธุด้วยเอานี้ขออนุญาตถ่าย
<laughs>
อนุญาตถ่ายคุณป้าทองคำอยู่หมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่านะคะ เดี๋ยวมาดู ไหว้ ที่ก็พาไหว้หลวงพ่อไปแล้ว รอบหนึ่งที่ช่องอภิรภา วันนี้ก็พามาไหว้ เห็นไหมเห็นไหมมีพี่น้องพี่น้องที่มาทำบุญวันนี้ เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ก็พามากราบหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำในท่าน เป็นที่ร่ำลือสำหรับชาวหนองผักชีว่า ศักดิ์สิทธิ์มากขออธิษฐานอะไรก็จะได้ตามความประสงค์ เชิญเชิญคุณคุณมาไหว้นะคะหลวงพ่อดำที่วัดหนองผักชีค่ะ เดี๋ยวจะพาไป ไหว้หลวงพ่อสูงอีกนะคะตามมาค่ะ เมื่อวานเขามีลิเกด้วย มีเวที มีขาย มีบูธขายของตลาดนัด เดี๋ยวจะมาดูของกินให้ลูกชาย <laughs> เดี๋ยวไปว่า หลวงพ่อสูงอีกรอบกันนะคะ
พ่อเรือ
ที่นี่จะมีทำบุญครบวงจรค่ะไปดูว่า มีอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
เท่าไหร่ก็ร่วมได้
งั้นเริ่มค่ะทำบุญ
สมหวังสิ่งใดสมปรารถนา
ทำ
ร่ำรวยเงินทอง
ไถ่ชีวิตโคกระเบือ ไถ่ชีวิตโค
สาวหนูชวนน้องให้เด็กกำพร้าได้ไหม
ก็ร่วมได้
เฮ้ยลิลิยะหรือเปล่ารอยอไทยแอร์
ไม่ใช่
คือก็บอกลิยะ
กองทัพอากาศ
ทหารทหารอากาศใช่ไหม
กองทัพอากาศกองทัพอากาศไทย
อากาศ ใจดีหนูเรียนลิทยะ
เหรอลูกชายก็เรียนวิทยา
ทหารอากาศเหมือนกัน
อืม เข้าไปดูช่องอภิรภาของป้านะกับ Oh Onward นะ
ช่องอะไรนะคะ
YouTube
YouTube
YouTube อภิรภากับ Oh Onward
อาทิตย์ภาอ๋อ
อ่า ด้วยยี่สิบบาท
ขอบคุณนะคะอนุโมทนาบุญนะคะร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีวันสงกรานต์ไทยด้วยค่ะ
ค่ะ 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 มาจากที่ไหนมือ
เชียงใหม่ค่ะลาหู
มาจากเชียงใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เด็กๆมีห้าสิบคนเลย
เหรอ
มีเพจเฟซบุ๊กด้วย
เหรอ
ดูน้องๆได้
เฟซบุ๊กด้วย
ไม่ถ่ายวัดเหรอ
เดี๋ยวอย่าลืมเข้าอย่าลืมเข้าไปดูช่องอภิรภาสนับสนุนสวด้วยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจดให้แล้วรู้ไหมว่าเขียนยังไงอภิรภา
พี่ละค่ะ
นี่ครับแม่ search เลยครับ
search เลย
เดี๋ยวติดตามเลยครับแม่
เข้าไปเลย อภิรภา YouTube
เท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอให้โชคดีคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
ตัวใหญ่ A P
ร่ำรวยเงินทอง
อีกครึ่งชั่วโมงลง
ขอบคุณค่ะ
เอาภาษาอังกฤษเหรอ
ขอเชิญ ร่วมแบ่งปันน้ำใจ
O Onward อันนี้ใช่ทั้ง O Onward O
ให้กับนักร้องที่พิการทางด้านสายตา
O
H
เท่าไหร่ก็ร่วมได้
H นี่เหรอ
ขอให้โชคดี
ใช่แล้วก็ O O N
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่
ร่ำรวยเงินทอง
O ตัวใหญ่ S ตัวเล็ก
ขอบคุณค่ะขอเชิญร่วมแบ่งปัน
O ใหญ่
O
น้ำใจ ให้กับนักร้องที่พิการทางด้าน
O ใหญ่
แล้วก็
สายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้
S เล็กโอเค O
ขอให้โชคดี
เคาะ
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
บักหน่อยแล้วก็ O O ใหญ่
ร่ำรวยเงินทอง
N
ขอบคุณค่ะ
W
ขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจ
O ตัวใหญ่นะ
O
ให้กับนักร้องที่พิการทางด้านสายตา
O N
เอ่อ O N W
เท่าไหร่ ก็ร่วมได้ ขอให้โชคดี
W
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
A R D
นี่เหรอ
ร่ำรวยเงินทอง
ใช่ W A R D
ขอบคุณค่ะ
W A
ขอเชิญร่วมแบ่ง ปันน้ำใจให้กับนักร้องที่พิการ
R D
ทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็
O Onward โอเค
นี่เหรอ
ร่วมได้
ใช่
โอเคติดตามแล้ว
ขอให้โชคดี
มันจะมีคู่กับอภิรพาด้วยนะ
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะ
ร่ำรวยเงินทอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงลงให
เชิญร่วมแบ่ง้ปันน้ำใจ
ค่ะ
ให้กับนักร้องที่พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้
คอมเมนต์ให้ด้วยนะ สว สว เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มทำเพิ่งเริ่มทำ
หวังสิ่งใดสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับนักร้องที่พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้
แสงหน่อย
ขอให้โชคดีคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทอง
ขยายตรงไหนนะ ที่ไม่ดู
ขอบคุณค่ะขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจ ให้กับนักร้องที่พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอให้โชคดีคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณค่ะ
วัดหนองผักชี
เชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจ
นี่ก็จะเป็นพระ
ให้กับนักร้องที่พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้
โดยจากซื้อลงศพพระแสงพาทำบุญไป
ขอให้โชคดี
แล้วอันนี้ก็จะเป็นพระประจำวัน
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง
นะคะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเผื่อ
ขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจ
คุณคุณจะลืม
ให้กับนักร้องที่พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้
อาทิตย์ ปรางถวายเนตรวันจันทร์ปรางห้ามญาติ
ขอให้โชคดี คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
อังคารปรางใส่ญาติ
ร่ำรวยเงินทอง
พุธ
เชิญร่วมแบ่ง
ปางอุ้มบาทสิบเจ็ด
ร้องที่พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้
พุธกลางคืน ปาง
ขอให้โชคดีคิดหวังสิ่ง
ปางริไรสิบสองพฤหัสบดี ปางตรัสรู้หรือปางสมาธิ
นักร้องที่พิการทางด้าน
วันศุกร์ปางรำพึงยี่สิบเอ็ด
โชคดี
วันเสาร์ ปางนาคปก พระเกศปางสะดุ้งมา มีพระพุทธรูป พระศิวลีด้วย
ขอให้โชคดีคิดหวังสิ่ง
<laughs> หลวงพี่ นมัสการค่ะ วันนั้นเกิดผิดพลาดนะ วันนี้กดเข้าไปดูได้นะหลวงพี่ <laughs> โอ Onward นะหลวงพี่นะ <laughs> เอ้าวันนี้มีคู่ด้วยอ่ะพระศิวลี นี่คือพระอะไรคะ
ขอให้โชคดี
หลวงพ่อวิทย์พระซ่อมพระ บูรณะ เราต้องถามพระพุทธรูป หลวงพ่อวิทย์พระซ่อมพระ พระซ่อมพระ พระพุทธรูปวันนี้มีบวช วันนี้มีบวชด้วย สงสัยจะมีบวชด้วย เดี๋ยวพาไปกราบ พระเกจิอาจารย์ โอ้นี่คืออะไรคะ ใหม่ด้วย <laughs> ร่วมทำบุญใส่ข้องกำจัดความขัดข้องรวยๆคล่องคล่องไม่ข้องขัดตลอดไป อืม เอาลองทำมั่ง วันนี้ได้ทำบุญ ไม่ข้องขัด อ่าสาธุด้วยกันนะคะ วันนี้มีบวชด้วย อืม พระป่าการศึกษาสนับสนุนการศึกษา ทำสวยจังเลย ทำแล้วนะ น้องโอ้อร่อยพาทำบุญแล้วนะคะ พระป่าการศึกษา อ่าวันนี้มีพระเกจิไม่ครบ อืม หลวงพ่อแพร ก็หลวงปู่ดูคู่กันนะคะนี่ หลวงพ่ออี หลวงพ่ออีกับหลวงพ่อคง แต่กับหลวงพ่อสูงค่ะ มีถวายถวายสังฆทานรอบนอกเลยเห็นไหมคะ จะมีหลวงพ่อท่าน รับถวายสังฆทาน ทำบุญได้ตลอดเวลาค่ะ หลวงพี่พระพุทธรูปนี่นามว่าอะไรคะ
อะไรนะโยม
พระพุทธรูปเนี่ย
นานแล้วจะโยม
มีชื่อว่าอะไรคะ
เออตามป้ายเลยจ้ะคุณโยม
อ๋อเหรอเป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ยเหรอ
นี้
มันไม่ใช่นี่ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางอะไรสักอย่างเนาะ เก็บแล้วเหรอคะ
โยม
มีบวชสามเณรด้วย อืม พาไปไหว้หลวงพ่อสูงก่อนค่ะ ช่องโอ Onward นะคะ บรรยายโดยอภิรภา ตะกี้ ช่องอภิรภาก็พาไปไหว้แล้วรอบนึงวันนี้ช่อง Oh Onward พามาไหว้ค่ะ มากราบหลวงพ่อสูงให้คุณคุณขอพร ช่วงปีใหม่ไทยนะคะสงกรานต์ กล่าวคำ กล่าวคำไหว้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะ บาจายะปสิทธิโกปิตารังอภิปูชยามิสตาโหตุจะมหาปุญโญมหาลาโภ ประสิทธิลาภาพรัมมาจะมหาเทวาสัพเพยะคาปรายันติ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิภวันตุเม อธิษฐานจิตนะคะ หลวงพ่อสูงค่ะ ก็ ไปค่ะ จะมีญาติโยมมาทำบุญกันเยอะนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ ทั้ง คู่ ท้าวเวสสุวรรณทั้งสอง แล้วก็แสงจะพาไหว้ มาไหว้เท้า ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองนะคะ เดี๋ยวจะตามจิตนะคะ ที่นี่คือวัดหนองผักชี กางเต็นท์สำหรับที่จะ ส่งน้ำพระพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเดินดูของกินว่ามีอะไรบ้าง จะได้ไปฝากไอ้ตัวเล็ก <laughs> ยังไม่ตื่น มาล่า รอ อืมมี เขาเรียกอะไรนะเจดีย์ทราย อืมมีการละเล่นแบบโบราณโบราณด้วย ดูของกินก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ้าวสวัสดีค่ะ
ใหญ่
นี่คืออะไรทอดมัน อ๋อ อันนี้แกงใส่ปลาอะไร
เปล่าค่ะ แกงส้มจ้ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็อะไรวะแกงแค่
เดี๋ยวมาล่ามาล่า
จะใส่ทอง
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> จริงหรือเปล่า
อร่อยทุกอย่างค่ะ
ไม่ ถ้าไม่ไม่อร่อยจะเอาถุงมาคืนนะเอาชุดหนึ่ง
อร่อยค่ะเอาถุงละห้าสิบหรือถุงละร้อยคะ
ถุงห้าสิบพอค่ะ
โอเคค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ใช่ ต้องบอกงี้อยู่แล้วแหละ
อร่อยจน
อร่อยตรงพูดนี่แหละ
ต้องกลับมาซื้ออีกพรุ่งนี้มาขายอีกนะคะ
นะคะ
พรุ่งนี้ก็มานะคะ
มาจากที่ไหนคะ
หนึ่งวันค่ะ
แถวนี้หรือเปล่า
ค่ะ
หาของกินต่อ อ๋อ มีผัดไทยน่ากินด้วย ผัดไทยใหญ่ ผัดไทยยายหัว ห่อเท่าไหร่คะ
ยี่ห้าสามห้าสิบค่ะ
ยี่ห้าสามห้า เอาสาม
ห้าสิบบาทจ้า
เอาสามห้าสองห่อ
อ่า
มันต่างกันตรงไหนยี่ห้ากับสามห้า
กล่องค่ะยี่ห้าแบบนี้ค่ะห้าสิบ
แล้วเนี่ย สามห้า
สามห้า
เคสามห้าสองกล่อง อืม มีกุ้ยช่ายด้วย มีหอยทอดด้วย
ใส่รวมเลยนะ
ใส่รวมเลยค่ะ ตอนนี้พามาชิมอาหาร ชิมอาหารผัดไทย อุ๊ยปิว ปิวคืนคนซื้อ
สามสิบบาทค่ะ
ค่ะ อืมไก่ช่ายกุ้ยช่ายกล่องเท่าไหร่จ๊ะ
กล่องละสี่สิบค่ะ
อ๋อ มีสามห้าก็ไม่ได้กินเด้ ชิ้นใหญ่จังเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้ง เก็บร้านแล้วเนี่ย เอากล้วยปิ้งยี่สิบห้าบาท แยก เอ๊ะสามสิบสามสิบสามสิบ แยกน้ำจิ้มให้ด้วย
เขียนไปหมดแล้วส้มเอาขึ้นไปข้างบนแล้ว
อยู่ที่กล้วยปิ้ง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Oh Onward ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บรรยายโดยพิรภาค่ะ สวัสดีค่ะ